Amarinbooks Podcast.
คิดมาก Podcast
สวัสดีครับ ผมคิดมากครับ
สวัสดีค่ะ พบกับคิดมาก Podcast EP 1 วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอยากเลิกคิดมากต้องทำอย่างไรค่ะ พบกับดิวพิมพ์ชนกแล้วก็
ผมคิดมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันแบบสบายๆเนาะคะคุณคิดมากตามสไตล์คิดมาก podcast
ใช่เลยครับ
ค่ะ ที่มีทั้งดิวแล้วก็คุณศรมานั่งคุยกันเหมือนเป็น
อา
เพื่อนที่ว่าได้ฟังไปเรื่อยๆ แล้วก็มีการแตกประเด็นต่างๆที่ในชีวิตประจำวัน
ใช่ครับ
เริ่มจากประเด็นง่ายๆก่อนละกันเนาะคุณศรเนาะประเด็นว่าแบบ
อืม
ความหมายของคำว่าคิดมากของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันใช่ไหมคะคุณศรอย่างสมมติของคุณศรมันเป็นยังไงอะคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ ในความหมายของคิดมากของผมเนี่ยจริงๆโดยธรรมชาติผมคิดว่าพอพูดถึงคำว่าคิดมากอะ
ค่ะ
คนมักจะนึกถึงความหมายในเชิงลบก่อน
โอ้จริง
แต่ว่าความว่าคิดมากในความหมายของผมเนี่ยเป็นคำความหมายในเชิงบวก
อืม
คือผมมองว่าธรรมชาติของคนเราโดยส่วนใหญ่อะเนาะ
ค่ะ
เมื่อมีเรื่องอะไรมากระทบหรือแม้กระทั่งยังไม่ทันกระทบเลย
อืม
จินตนาการของเราอะเราก็จะกังวลไปก่อน
อื
คิดลบไปก่อน
มค่ะ
คือผมมองว่าความทุกข์ของคนส่วนใหญ่อะ มันเกิดขึ้น 50%อะเกินครึ่งหนึ่งเกิดขึ้นจากสิ่งที่เราคิด มากกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยการคิดมากของผมคือคิดให้มากกว่าที่คิดลบ
อา
เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยไม่ติดหล่มของความทุกข์อะครับ
ค่ะอืมแล้วสมมุติว่ามีเรื่องที่แบบ คิดมากในแบบที่คุณศรรู้สึกว่าโอ๊ยมันทัชใจเราแล้วแบบตราตรึงเราว่าแบบเรื่องคิดมากเรื่องนั้นมันมีอะไรบ้างมียกลองยกตัวอย่างให้ฟังได้ไหมคะ
จริงๆจะต้องบอกว่า หลายเหตุการณ์ของชีวิตเนาะ
ค่ะ
ตอนที่มันเกิดขึ้นณขณะนั้นนะครับ เออเราไม่รู้หรอกว่ามันจะให้แง่มุมอย่างไรกับเราแต่พอมันผ่านไปแล้วอะแล้วเราลองคิดให้มันกลับมากขึ้นเนี่ย
อืม
เรื่องเหล่านั้นนะครับ มันให้แง่มุมที่ดีกับเราเหมือนกันนะ
อืม
เช่นนะครับครั้งหนึ่งเนี่ยสมัยก่อนตอนที่เรียนหนังสือ
ค่ะ
ผมเคยสอบตก
อืม
สอบตกในวิชาสุดท้ายก่อนที่จะจบมหาลัยอะ
โอ้โฮ <chuckles>
ตอนนั้นเนี่ยเรารู้สึกเป็นความเครียดแล้วก็กดดันมากเลยครับ
อืม
ยอมรับว่าตอนนั้นคิดบวกไม่ออกหรอก
ค่ะใช่เป็นคิดมากในเชิงลบเนาะ
แต่ คิดมากในเชิงลบครับ
<chuckles>
แต่ว่า เมื่อพอผ่านมันมาได้อะ
ค่ะ
ผมพบว่าวิชาที่ผมสอบผ่านมา
ค่ะ
มันทำให้ผมเนี่ย กลายเป็นคนเก่งวิชานั้นเลย เพราะว่าแทนที่ว่าเราจะอ่านแค่วิชานั้นเนี่ยหรือเรียนแค่รอบเดียว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เรากลับเรียนวิชานั้นถึง2-3รอบ
อ๋อ
ซึ่งในวันนั้นน่ะเมื่อเรามองไปข้างหน้ามันคือเรื่องใหญ่ของชีวิต
ค่ะ ค่ะ
แต่เรามองในวันที่ผ่านมาแล้วอะมันกลายเป็นเรื่องเล็กแล้ว
อืม
คิดมากบางทีเนี่ยเขาคิดมากเนี่ยเราไม่ได้คิดมากแค่กับเฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นข้างหน้า
ค่ะ
แต่เราคิดมากย้อนกลับไปในเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้วว่าเราได้เรียนรู้อะไรมากขึ้น
อืม อืม
จากความผิดพลาดในอดีตของเราอะไรเงี้ยครับ
คล้ายๆกับการตกตะกอนอะไรประมาณเนี้ยใช่ไหมคะก็แบบเหมือนเวลาเรา
ใช่ใช่ครับ
เจอเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราก็ได้คิดกับมันมากขึ้นกว่าที่มันเคยเป็นอะไรประมาณเนี้ยเนาะ
ใช่ครับ
อืมแล้วถ้าสมมุติว่าบางคนก็จะบอกว่าคิดมากมันเป็นเชิงลบเนาะเขาก็เลยแบบอยากจะเลิกคิดมากอย่างเงี้ยค่ะทำยังไงดีอะหรือแบบให้เลิกคิดมากในเชิงลบ
คือต้องบอกเล่านอกเรื่องให้ฟังก่อนว่าเมื่อวันก่อนได้มีโอกาสคุยกับเพื่อนๆนักเขียน
ค่ะ
เพื่อนๆนักเขียนบอกว่าคำถามที่เขาได้รับมากที่สุดน่ะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการ move on จากความสัมพันธ์
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยเป็นข้อยกเว้นสำหรับผม
ค่ะ
คำถามที่ผมได้รับมากที่สุดคืออยากเลิกคิดมากต้องทำอย่างไร
<laughs> อืมตรงประเด็นดีเนาะ
น่าจะมาจากนามปากกาแน่นอนเลยครับ
เออแบบว่าเหมือน search แล้ว search engine ขึ้นมาแล้วแบบคิดมากก็คือคุณศรขึ้นมาเลยแล้วก็เลยมาถามซะหน่อยอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับซึ่งคำตอบส่วนใหญ่ของผมก็คือบอกว่าให้คิดมากกว่าที่เราคิด
อืม อืม
คือผมมองว่าทุกเรื่องทุกเรื่องบนโลกใบเนี้ยครับ
ค่ะ
มันมีทางมองได้หลายทาง มันมีทางคิดได้หลายความคิด
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ว่าบางทีเรื่องที่เราคิดตอนแรกอาจจะถูกแล้วก็ได้นะครับ
อา
มันอาจจะแย่กว่านั้นที่แย่แบบนั้นจริงๆก็ได้
อืม
แต่อย่างน้อยการที่เราฝึกคิดให้มากกว่าที่เราคิดอะมันทำให้เรารู้ว่าโลกเนี้ยมันไม่ได้มีทางเดียว
อื
ทุกเรื่องบนโลกใบนี้มันไม่ได้มีแค่มุมเดียวอะครับเพราะนี้ผมก็จะบอกคนที่มาขอวิธีเนาะว่าอยากเลิกคิดมากทำอะไรว่าเฮ้ยคุณไม่ต้องเลิกคิดมากหรอก
ม ค่ะ ค่ะ เออ
แต่คุณต้องคิดให้มากขึ้นกว่าสิ่งที่คุณคิด
อ๋อ
เพราะว่าการเลิกคิดมากมันทำไม่ได้ครับ
อืมจริง <chuckles> ใช่ๆๆ
คนเราหยุดความคิดไม่ได้เนาะ การควบคุมความคิดเป็นสิ่งที่ยากผมคิดว่าการคิดให้มากขึ้นเป็นสิ่งที่ง่ายกว่า
ค่ะ อืมเหมือนเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งเขาบอกว่าแบบ
ครับผม
ความคิดของเรามันไวมากแบบ
ใช่
เรานั่งอยู่ที่นี่แต่แบบความคิดเราสามารถไปแบบ阿拉สก้าไปขั้วโลกเหนือไปอะไรอย่างงี้ก็ได้แบบเราไม่สามารถห้ามความคิดมากของคนได้เลยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมก็
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ คือธรรมชาติความคิดของมนุษย์อะครับมันไม่ค่อยอยู่กับปัจจุบัน
ค่ะ
บางทีการคิดมากในมุมของผมไม่ได้การคือไม่ได้คิดไปไกลแต่คือการคิดว่าเฮ้ย
ค่ะ
อันนั้นมันยังไม่เกิดขึ้นเลยกลับมาปัจจุบันก่อนอะไรแบบเนี้ยคืรับ
อืม อ มก็คือไม่ ไม่ต้องเลิกคิดมากแต่ให้ปรับมุมมองอีกแบบหนึ่งเป็นการคิดคิดคิดอีกแบบหนึ่งมากกว่าอะไรประมาณเนี้ยเนาะก็คือแบบ
ใช่ครับคิดให้มากขึ้นใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
<tsk> เหมือนรู้ทันความคิดของเราว่าความคิดเรากำลังจะไปในแง่ลบแล้วนะหรือว่าแบบมันเกินไปแล้วที่จะทำให้ตัวเองเป็นทุกข์หรือว่าอะไรอย่างงี้เนาะอืมก็ดีนะคะ
อา ใช่ ใช่ ใช่ครับ แล้วก็ลองถามตัวเองด้วยว่าเออ สิ่งที่เราคิดอะ มันเป็นสิ่งเดียวที่เกิดขึ้นได้หรือเปล่าหรือมันยังมีสิ่งอื่นๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกเงี้ยครับ
อืมก็มองในหลากหลายแง่มุมมากขึ้นอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าแบบ สมมุติว่าแบบ ทำยังไงก็ไม่เลิกคิดมากในแง่ลบสักที
อืม
มีการฝึกมีวิธีฝึกไหมคะคุณศรว่าแบบ อาจจะแบบทำยังไงคืออาจจะครั้งแรกที่เขาคิดมากปกติเขาเป็นคนคิดมากมากๆเลยอะแบบแต่ว่า
อืม เข้าใจ
อยากจะเลิกคิดมากแล้วแล้วก็อยากจะปรับแบบที่คุณศรแนะนำว่าให้คิดไปอีกสวิตช์ไปคิดอีกแบบนึงแต่เขายังทำไม่ได้อะแบบมีวิธีการแบบฝึกยังไงให้แบบเออลอง
อืม อืม
ทำยังไงดีอะคะอืม
จริงๆผมมีเทคนิคนะครับเป็นเทคนิคที่ผมเนี่ยนำมาใช้กับตัวเองด้วยนะครับแล้วก็เป็นเทคนิคที่ทำให้เกิดนามปากกาคิดมากทุกวันนี้ด้วย
ค่ะ อืม
คือผมรู้สึกว่าความคิดเนี่ยเวลามันอยู่ในสมองอะครับ
ค่ะ
มันทำงานไปเรื่อยแล้วเรามองไม่เห็นหรอก
อื
เราไม่รู้ว่าตัวเองกำลังคิดอะไรอยู่
ม ค่ะ
วิธีที่ดีที่สุด ที่จะหยุด ความคิดมากหรือชะลอความคิดมากลงอะครับ
ค่ะ
คือเอาการเอาความคิดของเรามาใส่ลงในกระดาษ
อืม
เมื่อเราเอาความคิดของเรามาใส่ลงในกระดาษด้วยการเขียน
ค่ะ
เราก็จะมองเห็นความคิดของตัวเองอะชัดเจนขึ้น
อ๋อ
อันเนี้ยครับเป็นวิธีที่ผมใช้
อืม
ผมรู้สึกว่าทุกครั้งที่ผมเขียนผมเห็นอยู่ว่าตัวเองกำลังคิดอะไรอยู่
อืม
นะครับแล้วก็ ผมก็จะลองเขียนในมุมที่ตัวเองไม่ได้คิดด้วย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้เราได้เห็นหลายทางมากขึ้นอย่างที่คุณคุยกับคุณดิวไว้ตอนต้นเพราะต้องยอมรับนะว่าถ้าเกิดเราไม่เขียนอะ
เออ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางทีเราก็คิดตีกันเองในหัวมันก็ยังสับสนอยู่ดีเนาะแต่การเขียนเนี่ยมันทำให้เราเห็นทุกอย่างได้ชัดเจนมากขึ้นครับ
อืม อืมเหมือนถ้าอยู่ปล่อยให้มันอยู่ในหัวมันก็เหมือนเป็นฟุ้งๆอยู่ในหัวว่าแบบ
ใช่ๆ
เราจับมันประเด็นมันไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยเนาะแต่เมื่อเราแบบได้เขียนออกมาหรือว่าใช้การพิมพ์
ใช่ครับ
เหมือนแบบทุกคนตอนนี้อาจจะแบบมีช่องทางเช่น Facebook Twitter
ใช่ครับ
ที่แบบเขาจะถามเราว่า What on your mind หรือว่าแบบมีอะไรเงี้ยเนาะเราก็แบบสามารถเขียนอะไรลงไปในนั้นได้ใช่ไหมคะคุณศรเนาะ
อา นั่นแหละนั่นแหละ ใช่ ใช่ครับ
เออเป็นความคิดที่ดีมากเลยแล้วก็แบบเออเป็นสิ่งที่น่าทำน่าฝึกฝนเพราะแรกๆมันอาจจะเป็นอะไรที่ยังไม่ได้ 100%ใช่ไหมคะว่าแบบคิดในแง่ลบคิดมากคิดเกินเลยคิดเกินเรื่องไร้สติ
ครับ อืม อืม ใช่
เนาะ
คือต้องบอกว่าการคิดลบมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้วอย่างที่บอกไว้ตอนต้นเพราะฉะนั้นการที่เราจะเริ่มต้นนับหนึ่ง
อืม ค่ะ
กลายเป็นคนที่คิดบวกขึ้นมา กลายเป็นคนที่คิดให้มากกว่ามันไม่ง่ายหรอก
อืม
แต่อะไรก็ตามที่เราทำไปเรื่อยๆอะครับ
อืม
ผมเชื่อว่า ทุกวันที่เราทำเราจะถนัดมากขึ้นเราจะดีขึ้นเราจะเก่งขึ้นเพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญมันคือเราต้องเริ่มต้นก่อนครับ
ค่ะอืมก็เหมือนเป็นฝึกตัวเองให้มีสมาธิให้มีสติกับความคิดของตัวเองอะไรประมาณนี้เนาะอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าแบบ อยากแนะนำคนรอบข้างสมมุติว่า
อืม อืม อืม
มันก็จะมีบางคนที่แบบเพื่อนเรา
ครับ
คือเราอะอาจจะคิดมาก
อืม
level หนึ่ง
อืม
แต่เพื่อนเราคือแบบ level up กว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้แบบเราจะมีวิธีการพูดยังไงให้คนพวกแบบอย่างนั้นให้เขาแบบ
อา อืม
มาทำวิธีกับเรามาลองฝึกกันนะอะไรอย่างเงี้ยแบบลองฝึกคิดให้มากกว่าความคิดแง่ลบที่เราเคยมีอะไรอย่างเงี้ย
อา อา
มีวิธีไหนบ้างไหมคะคุณศร
จริงๆวิธีแรกครับคือเราต้องรับฟังเขาก่อน
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดเราไปพูดเลยเนี่ยเนาะผมเชื่อว่าโดยเฉพาะถ้าเขาเป็นเพื่อนเราอะส่วนใหญ่เพื่อนอะเขาจะแบบมียังมีกำแพงนิดหนึ่งอะเออ
ค่ะ อา อาแบบแต่แก
ใช
แบบ
่
เนาะมันไม่ได้ไงอะไรอย่างงี้ <chuckles>
ใช่ครับ เราก็ต้องรับฟังเขาก่อนในเบื้องต้นนะครับแล้วพอเรารับฟังให้เขาพูดให้จบเลยนะ
ค่ะ อา
ยาวนานเท่าไรก็พูดให้จบแล้วเราก็ลองบอกว่าเฮ้ย ลองมาเขียนหรือลองพูดให้ฟังดูซิว่าสิ่งที่เธอคิดเนี่ย
อืม
กี่เปอร์เซ็นต์ที่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงแล้ว
อ
อีกกี่เปอร์เซ็นต์มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในความคิดของเธอดู
ื ม อืม อืม
โอเคไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วในความเป็นจริงอะ
ค่ะ
เธอมีวิธีการรับมือของมันอย่างไรไม่เป็นไรสิ่งเนี้ยเดี๋ยวช่วยกันคิด
อืม
แต่สิ่งใดที่มันอยู่ยังอยู่แค่เกิดขึ้นในความคิดของเราอะ มีวิธีการที่เราจะคิดในมุมอื่นได้ไหมหรือพยายามที่จะควบคุมตัวเองไม่ให้คิดไปในแง่นั้นแง่เดียวได้ไหมอะไรแบบเนี้ยครับ
อืมเหมือน
แต่ว่ากุญแจสำคัญคือต้องรับฟังก่อน
อาก็คือต้องรับฟังเพื่อนแล้วก็ให้เพื่อนเห็นความคิดเป็นรูปธรรมมากขึ้นใช่ไหมคะด้วยการเขียนออกมา
ครับ อืม ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมเป็นวิธีการที่ดีเลยเดี๋ยวเอาไปใช้บ้างคุณศร <chuckles> ค่ะแล้วก็
ยินดีเลยครับ
ถ้าแบบบางอย่างบางคนเนี่ยเขาไม่รู้จริงๆว่าแบบ เขาเนี่ยกำลังคิดลบอยู่นะแล้วมันทำให้ชีวิตเขาแบบ
อืมๆ
พาไปในทางที่มันควรจะดีกว่านี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันมีวิธีไหนที่เขาแบบ เขาบางทีคนเรามันจะแบบโทษตัวเองอะเนาะว่าแบบเพราะเราเป็นคนแบบนี้มันก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างงี้ขึ้น
อืมๆ อืม อืมๆๆ อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีเคยฟังมาว่าอะไรพวกเนี้ยมันเกิดมาจากความคิด
อืม
ความคิดว่าชีวิตมันไม่ดีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคิดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ คือจริงๆแล้วเราต้องย้อนเหมือนที่คุณดิวถามอะครับว่า
ค่ะ
เหมือนกับเราต้องย้อนกลับไปก่อน
ค่ะ
เราต้องถามตัวเองก่อนว่า ชีวิตของเราตอนเนี้ยมันดีหรือเปล่า
อืม
ถ้าเกิดชีวิตเรารู้สึกว่าชีวิตเราไม่ดีหรือชีวิตเรามีความผิดพลาดอะไรบางอย่างอะ
ค่ะ ค่ะ
แน่นอนครับมันเหมือนกับคำถามคุณดิวเมื่อกี้มันต้องย้อนกลับไปที่ความคิดแล้ว
อา
แสดงว่ามันต้องมี mindset บางอย่างทัศนคติบางอย่างหรือมุมความคิดของเราบางอย่างที่มันผิดพลาดหรือเปล่า
อื
นะครับ
ม
ต้องประเมินตัวเองก่อนครับแต่ว่าถ้าคุณชีวิต happy ชีวิตดี
ค่ะ
แล้วคุณบอกว่าฉันคิดมากแต่ฉันมีความสุข
อา
ฉันมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จก็ไม่เป็นไรนะครับอันนั้นคุณคิดมากต่อไปได้เลย
อา
แต่ว่าเมื่อไรก็ตามที่คุณคิดรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตฉันมีปัญหาฉันทุกข์ฉันล้มเหลว
<chuckles> ค่ะ
ไม่ใช่ชีวิตที่ฉันพอใจ
ค่ะ
ให้มองย้อนกลับไปที่ความคิดครับผม
อืมอืมคือเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราคิดว่ามันล้มเหลว
อืม
ทางข้างหน้ามันก็จะยิ่งล้มเหลวอะเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณคิดว่ามันแบบปูด้วยกลีบกุหลาบอะไรอย่างเงี้ยคุณก็แบบไปต่อ
ครับ ใช่ครับ ใช่ มันเหมือนกับว่าเราขับรถอะครับ
ค่ะ
ถ้าเรามาทางที่ผิดแล้วอะ
ค่ะ
ต่อให้ขับไปต่อมันก็ไปต่อที่ผิดถ้าเรายังใช้แผนที่เดิมอยู่
อาเออจริงเหมือนกูเกิลพาเราไป
ใช่ครับ
ขึ้นเขาลงห้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบยังไปไม่ถูกต้องอยู่อืม
ใช่ครับ ใช่ครับ ความคิดทัศนคติอะครับมันคือแผนที่ทางความคิดของเราใช่ครับ
อืมชอบคำนี้มากเลยแผนที่ทางความคิดเราก็ต้องวิเคราะห์ก่อนว่าแบบแผนที่ทางความคิดของเรามันไปในมุมไหน
ครับผม อา ใช่ครับใช่ครับ
อื มจริงดีมากเลยค่ะแล้วแบบคุณศรมีอะไรจะเสริมเพิ่มเติมไหมคะว่าแบบสมมุติว่า
อืม
มัน อยากเลิกคิดมากจังเลยอะไรเงี้ยเออแต่แบบพยายามแล้ว
อืมๆ
<chuckles>
จริงๆผมอย่างที่บอกไว้ตอนต้นนะครับว่าเฮ้ยจริงๆคิดมากก็ไม่เสียหายนะถ้าเกิด
อืม
คิดมากแล้วเรายังมีชีวิตที่ดียังมีความสุขอยู่ แต่ว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งอะเราก็ต้องถามตัวเองว่า เราโอเคกับชีวิตแบบนี้ไหมถ้าเราโอเคไม่ใช่ปัญหาครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเราไม่โอเคเราต้องกลับมาย้อนมุมมองใหม่นะครับคิดมากไม่ใช่สิ่งที่ผิด แต่การคิดผิดต่างหากคือสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
อืม
คิดมากไม่ใช่ปัญหาครับถ้าเราคิดมากในทางที่ถูกเป็นแผนที่ที่ถูก
ค่ะ อาๆๆ
แต่ถ้าเกิดเราคิดผิดหรือคิดน้อยไป บางทีคนเรามันมีความสับสนนะครับ
ค่ะ
เราบอกว่าตัวเองกำลังคิดมากอยู่
อืม
แต่จริงๆเราไม่ใช่คิดมากนะ
อืม
เราคิดน้อยไปต่างหาก
อ๋อ
เออ เราคิดน้อยไปเพราะอะไรเพราะเราคิดแต่ด้านลบ
อืม
คิดแต่ด้านทุกข์คิดแต่ด้านโทษตัวเอง
อ๋อ
คิดแต่แง่ร้ายอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
สำหรับผมเนี่ยอันนี้ไม่ใช่คิดมากอันนี้คือการคิดน้อยไปต่างหาก
อา อ๋อมันเหมือนกับ คิดน้อยไปคือเหมือนแบบเราจมอยู่กับความแย่ความแบบนั้นของเราแล้วเราก็รู้สึกว่าเออแบบอันเนี้ยคือนิยามของคำว่าคิดมากของเขาว่า
ใช่ใช่
มันคิดแต่เรื่องแย่ๆจำปริมาณมากอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะแต่ไม่ได้คือคุณศรจะบอกว่าแบบถ้ามันคิดมากคิดต่อไปมันดีอยู่แล้วอืม
ใช่ ใช่ใช่ครับ อืม อืม ครับ ครับ
ดีมากเลยค่ะ แล้ว มัน จะมีปัญหาเคยมีแบบคนมาปรึกษาแล้วแบบเล่า case study ให้คุณศรฟังบ้างไหมคะว่าแบบ เขามีปัญหากับเรื่องการความคิดของเขามากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่ที่ผมพบนะครับปัญหาและคิดมากของส่วนใหญ่เนี่ย
ค่ะ
คือคนคนนั้นเนี่ยเขาไม่ค่อยมองเห็นคุณค่าของตัวเอง
อ๋อ
ไม่ว่ากับเรื่องการงาน
ค่ะ
ไม่ว่ากับเรื่องความสัมพันธ์นะครับ
ค่ะ
เขาจะบอกว่าเฮ้ยเราดีไม่พอ เราไม่เก่งพอเราไม่สามารถพอเราทำไม่ได้ อะไรแบบเนี้ยแล้วเขาก็รู้สึกว่าชีวิตเขาอะ มันก็จะต้อง จมอยู่กับความ ไม่เก่งไม่มีความสามารถหรือไม่คู่ควรไม่มีค่าอะไรแบบเนี้ย
อืม
ซึ่งผมก็บอกว่า สุดท้ายแล้วอะมันต้องเป็นตัวเราเองนะ
อืม
ที่จะ ให้เป็นคนให้ค่าตัวเราเอง
อืม
ไม่ใช่คนอื่น
อืม
เวลาที่คุณทำงานแน่นอนครับมันมีการประเมินนะได้ขั้นได้ดีเด่นดีมากในการที่คุณสอบมันมีการให้เกรด
อืม ค่ะ
แต่สิ่งเหล่านั้นน่ะมันแค่วัด กิจกรรมที่คุณทำณขณะนั้นๆแต่มันไม่ได้วัดตัวตนของเรา
อืม ค่ะ
การวัดตัวตนของเราการวัดสิ่งที่เราเป็นคือตัวของเราเองต่างหากอันนั้นนะครับสิ่งคือสิ่งที่ผมจะบอกกับคนที่มาปรึกษาเสมอ
อืม อื
ครับ
มทีนี้คือแบบ ถ้ามันเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดว่า พอฟังคุณศรพูดแล้วดิวก็แบบเลยคิดต่อ
อืม ครับ
คิดมากขึ้นมาเนาะ
ครับๆอืม
ว่าแบบสมมุติว่า คนชีวิตคนเรามันจะมีการประเมินอย่างเวลาทำงานเราก็จะประเมินสอบเราก็มีวัดผลเนาะ
อืม อืม ใช่ครับ
ทีนี้เราอาจจะต้องมีการประเมินความคิดของเราประเมินชีวิตของเราว่าแบบตอนนี้เรา
ใช่ ใช่
ความคิดของเราความคิดมากของเราอยู่ในจุดไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันอาจจะเป็นแบบฝึกหัดหนึ่งที่คนที่อยากเลิกคิดมาก
อืม อืม
ใช้เป็นแนวทาง
ใช่ครับ
เนาะ
จริงๆอย่างที่บอกก็คือมันเริ่มต้นจากการถามตัวเองก่อนก็ได้ว่าเรา
อืม
happy กับชีวิตนี้ไหม
ค่ะ
ถ้าเราไม่ happy
ค่ะ
นะครับลองเขียนซิว่าทุกวันนี้เราคิดอะไรอยู่
อา
แล้วก็ลองอ่านดูว่าเออความคิดของเราอะมันเป็นความคิดที่จะพาเราไปในเส้นทางที่ถูกต้องได้หรือเปล่า
อื
นะครับ
มก็เป็นวิธีทางหนึ่งของคนที่แบบมี ความสำเร็จทางชีวิตเออบางคนเขาจะแบบรู้สึกว่า ชีวิตเขาอะมันไม่ได้ขาดอะไรเขาอาจจะแบบดีกว่าหลายคนด้วยซ้ำแต่เขาก็รู้สึกว่าชีวิตเขายังไม่มีความสุข
อืม อืม อืม
มันอาจจะเป็น ดัชนีชี้วัด
ใช่ครับ
แบบหนึ่งของชีวิตอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะคุณศร
ใช่ครับ อีกอย่างหนึ่งอะคือผมมองว่าอีกอย่างหนึ่งที่คนเราคิดมากอะ
ค่ะ
เพราะเราอะชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น
อืม
การที่เราไปตุคือเพราะเราไม่ได้ถามตัวเองไงครับว่าอะไรสิ่งที่เราต้องการจริงๆอะไรคือสิ่งที่เราอยากเป็นจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นเราเห็นคนอื่นมีในสิ่งที่เขาต้องการ หรือเป็นในสิ่งที่เขาอยากเป็นแต่เราไม่ได้ต้องการหรือไม่ได้อยากเป็นสิ่งนั้นน่ะ
ค่ะ
แต่เราดันไปอยากแบบเขาอะมันก็กลายเป็นความทุกข์เพราะฉะนั้นเนี่ย
อาอืม
อันเนี้ยก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ
อืม
ที่เราต้องรู้จักตัวเองก่อน
ค่ะ
ว่าทุกวันเนี้ยอะไรคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆนะครับอะไรสิ่งที่เราอยากเป็นจริงๆ
อืม
เพราะเมื่อเรารู้แล้วเราก็จะรู้ว่าเราจะใช้ความคิดแบบไหนมุมมองแบบไหนนำทางชีวิตของเราไปครับ
อื มเหมือนมันจะเป็นความสุขฉาบฉวยความสวยหรูที่แบบในชีวิตใน
ใช่ใช่
Social Network ตอนนี้อะเนาะมันแบบมันเห็นคน
คือ
เขามีชีวิตดีๆแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบเขามีความสุขจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็อยากมีเหมือนเขา
ถูก ผมคุยกับเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนเขาบอกว่า เออเขาใช้คำดีมากเลยนะเขาบอกว่า
ค่ะ
ชีวิตที่เราเห็นใน Social Network อะ
ค่ะ
มันไม่ใช่ชีวิตทั้งหมดของใครคนนั้น
อาจริง <chuckles>
มันเป็นแค่ไฮไลต์
ใช่ๆเป็น
ใช่
teaser ยิง teaser มาก่อนอะไรเงี้ย
ถูกถูกเหมือนเราดูหนังตัวอย่างอะ
อืม
หนังเรื่องนั้นน่าดูมากเลยนะแต่เพราะอะไรมันคือ
ค่ะ
teaser ไงเหมือนคุณดิวพูด
เออใช
ห่รือเหมือนดูนักฟุตบอลคนหนึ่งนะครับ เวลาเราดูเนี่ยโอ้โหในยูทูบคนนี้เก่งมากเลย
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะเขาตัดมาแต่ตอนที่ประสบความสำเร็จไงยิงได้
อาใช
เลี้ยงผ่านได้
่ เออ
แต่ตอนเต็มมันก็อีกแบบหนึ่ง
อืม
เหมือนกับชีวิตของเราอะ แต่ทำไมเราเป็นคนไม่ตัดไฮไลท์ชีวิตของเราเองบ้างอะ
เออจริง
คือ เราไม่เลือกที่จะมองด้านดีของชีวิตเราเองบ้าง
อ
ทำไมเราถึงไปเลือกมองแต่ด้านดีของชีวิตคนอื่นอย่างเดียวนะครับ
ืม ค่ะใช่ๆๆอันนี้เป็นคือจริงๆ Social Network มันก็เป็นส่วนสำคัญเลยเนาะที่ทำให้คนเราแบบมีความคิดแง่ลบกับตัวเองได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยบางทีเราเห็นเพื่อนเรา แบบไม่ได้เห็นมุมที่เขาทำงานหนักหรือไม่ได้เห็นมุมที่เขาแบบทุกข์อยู่อะไรเงี้ยอย่างริวอย่างเงี้ยเวลาโพสต์รูปมีลูกเงี้ยก็ไม่ได้โพสต์ส่วนที่แบบลูกร้องไห้จะเป็นจะตายอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ ใช่ อืม อืม เออ เออ อืม
ก็จะแบบโพสต์ในสิ่งที่แบบอุ๊ยลูกน่ารักจังเลยทุกคนก็จะอุ๊ยชีวิตดีจังเลยอะไรเงี้ยแต่จริงๆอะไม่จ้ะฉันก็มีด้านอื่นๆนะอะไรเงี้ย
ใช่ อืม ใช่ แต่จริงๆก็คือเข้าใจได้นะเพราะทุกคนน่ะสำหรับผมก็เหมือนกันผมมองว่า
อืม
Social Network อะ
ค่ะ
มันคือที่ที่เราอยากจะบันทึกความทรงจำดีๆของเราไว้
จริงใช่ <chuckles>
เพียงแต่คนนอกที่มองเข้ามา คุณก็ต้องเข้าใจในมุมนี้ด้วยไงว่า Social Media มันเป็นที่สำหรับที่เขามีไว้บันทึกความทรงจำดีๆของเขานะ
ใช่เออ
แต่มันไม่ได้หมายความว่า that's คือเออนั่น
Alright <laughs> whole life ของเขาเนาะเออ
ใช่ไม่ได้ชีวิตทั้งหมดของเขาอะครับใช่ครับ
ใช่ ค่ะจริงๆเพราะว่าเวลาเราโพสต์ไปเราก็แบบอีกเวลาแบบเรามองกลับมามันก็แบบเอ้ยมันดีนะมันเป็นความทรงจำดีๆอะไรอย่างนี้มากกว่าแต่ว่าคนที่
อืม อืม
เขารู้สึกสรุปชีวิตเรามัน
อืม
เออไปเป็นทุกข์กับเขาเลย <laughs> เออ
นี่ไงครับ เราถึงต้องคิดมาก เพราะว่าอย่าไปมองแค่ว่าที่เราเห็นมันคือสิ่งที่เป็นทั้งหมด
มันคือ เออ
ใช่ครับ
อ๋อจริง <laughs> เนาะอืม
อืม ครับการคิดมากทำให้เรามองได้มากกว้างก่อน
อื
ครับผม
ม จริงๆค่ะก็เป็นอีกแง่คิดหนึ่งจากคุณคิดมาก
ครับ
ให้เลิกคิดมาก
ใช่ครับ
วงเล็บในแง่ลบ
ใช่ครับใช่ครับ
เนาะ ค่ะ สำหรับ EP นี้นะคะ EP 1 ของเราสำหรับคิดมาก Podcast ในหัวข้ออยากเลิกคิดมากต้องทำอย่างไรวันนี้เราก็คุยกันประมาณนี้
อืม ใช่ครับ
หรือถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถติดต่อคุณศรได้
ได้ครับ inbox มาที่เพจคิดมากนะครับทาง Facebook Twitter ได้เสมอเลยครับหรือถ้ามีประเด็นอะไรก็อยากจะให้มาพูดใน EP หน้าๆก็สามารถ inbox มาได้นะครับ
โอ้ยดีเลยค่ะดิวก็แบบทำตัวเป็นคนสงสัยขี้สงสัยแบบนี้กับคุณศร
ได้เลย ได้เลยครับผม
<laughs> ได้ค่ะก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามฟังนะคะแล้วก็ EP ถัดไปเราจะคุยกันเรื่องอะไรเดี๋ยวติดตาม
แน่นอน
นะคะสามารถติดตามได้ทั้งทุกช่องทางเลยทั้ง Spotify SoundCloud Podbean YouTube ของ amarin ค่ะฝากติดตามคิดมาก Podcast ของดิวแล้วก็ของคุณศรที่เป็น host หลักเนาะมาพูดคุยกันเจอกันใหม่
ครับผม
EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิ รวมถึงเสรีภาพ คือสิ่งที่เรามีอย่างเท่าเทียมกัน และไม่อาจแยกขาดจากความสัมพันธ์ เพราะเราเท่ากัน ผลงานเล่มล่าสุดจากคิดมาก นักเขียนผู้มองโลกในมุมต่าง ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 3 ล้านคน พบกันได้แล้ววันนี้ที่ amarinbooks.com เพราะเรื่องราวดีๆ ฟังได้ทุกวัน ติดตาม Amarinbooks Podcast ได้แล้วทุกช่องทางรับฟังของคุณ ทั้ง SoundCloud Podbean Spotify และ YouTube Amarinbooks